อนถือว่าดวงชะตาใช้ได้นะครับใช้ได้มีอุปสรรคบ้างบางเดือนไม่เป็นไรนะอีกท่านหนึ่งครับเป็นผู้หญิงนะครับก็เกิดสามสิบเอ็ดสิงหาสามสิบครับ สามสิบเอ็ดสิงหานะฮะปีสามสิบนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ สามสิบเอ็ดสิงหาปีสามสิบนะครับ สามสิบเอ็ด นะฮะ สิงหานะครับ ปีสามสิบเวลาเกิดนะครับ เวลาเช้าตรู่เลยนะครับเขาบอกว่าคนเกิดเช้าขยันนะท่านผู้ชมครับเวลาเช้าอยู่ช่วงไหนบ้างตีสามฮะตีสามมาถึงสัก เจ็ดแปดโมงนั้นถือว่าเป็นยามเกิดที่ขยันนะครับถามเรื่องการงานและการเงินนะฮะ คนเกิดกลางวันนั้นมีอีโก้ฮะ ต้องมียศถาบรรดาศักดิ์นะทำการค้าสินค้าต้องดีเยี่ยมนะมีโลโก้มียี่ห้อมีตรานะยังไงเห็นไหมมีศักดิ์ศรีคนเกิดตอนเย็นนั้นรวยง่ายนะครับรวยจากผู้อื่นครับรวยจากพ่อจากแม่รับมรดกจากสามีจากคู่ครองผู้ใหญ่อุปถัมภ์ คนเกิดกลางคืนนั้นนักคิดครับ คนเกิดตอนดึกๆนักฝันนะท่านเกิดตอนไหนครับนะฉะนั้นนะสำหรับท่านนี้นะครับที่เกิดปีสามสิบนะครับนะหญิงสาวคนนี้นะฮะเกิดธาตุน้ำครับ ดิถีหรือวันเกิดต่อไปแล้วฮะเรารู้นะฮะศัพท์เฉพาะนิดๆหน่อยๆนะคำว่าดิถีนั่นคือวันเกิดนะนะดิถีของคนนี้คือธาตุน้ำนะเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่ธาตุน้ำใหญ่นี่สำคัญมากมันมีน้ำหยางกับน้ำหยินนะครับผู้หญิงต้องเกิดน้ำพลังหยินนะจะมีบุญมีวาสนาเยอะนะสำหรับคุณเองเป็นนักต่อสู้นะนะครับราศีล่างนั้นเป็นจื้อก็คือชวดเกิดวันชวดธาตุน้ำมีพลังเยอะมาก มีจินตนาการเยอะนะครับฝันกลางวันฝันกลางคืนถ้าจะได้สิ่งไหนเนี่ยได้จากความคิดความฝันความนึกทั้งสิ้นเลยนะปีไหนเดือนไหนนะครับตกเคราะห์กำลังใจไม่มีเนี่ยรับรองไม่ได้ครับได้แต่ความไม่ดีนะครับนะฉะนั้นเนี่ยเรามาวิเคราะห์ต่อนะครับคุณเกิดเดือนลิงปีกระต่ายยามกระต่ายเขาเรียกกระต่ายสองขา เกิดวันชวดปีนี้ปีม้า ชงดีถีอย่างจังนะครับความหมายผมคืออะไรครับคำว่าชงดีถีนั้น ไม่ได้หมายถึงดวงตกเลยนะครับ หนี้สินนะครับสำคัญมากหรือการไปเกี่ยวข้องกับหนี้สินนะครับการสร้างภาระให้กับตัวเอง นะแต่อยู่ในเชิงบวกนิดๆนะ นะครับ แล้วก็อาจจะปล่อยกู้ให้กู้หรือทำอย่างไรก็แล้วแต่เถอะ นะต้องละเอียดรอบคอบมากๆเลยนะครับเดือนที่ดีสำหรับท่านนั้นเริ่มต้นมาจากจุดเปลี่ยนศาสตร์ปีสากลแล้วนะครับตั้งแต่ธันวามกรานะกุมภามีนานี่ก็ถือว่าดีแล้วนะครับสองเดือนนี้ก็สังเกตดีๆนะรับทรัพย์รับเงินรับทองนะครับในวัยจรนั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นวัยจรที่ยังต้องระวังอยู่นะครับยังต้องระวังอยู่ไปตลอดอ่าไม่ต้อง คือผมคิดว่าน่าจะดูแบบละเอียดละเอียดนะดูฮวงจุ้ยด้วยดูอาชีพโฉลกด้วยฉะนั้นธาตุปรับดวงของท่านนะครับจำไว้นะท่านเกิดธาตุน้ำใหญ่เนี่ยนะภาระเนี่ยมันตายไปพร้อมตัวเลขนะตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ครับลองดูอายุคุณนั้นนะครับเกิดสองห้าสามศูนย์เนี่ย ปัจจุบันนี้อายุก็ ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ภาระก็เพิ่มขึ้นยี่สิบแปดก็เพิ่มขึ้นยี่สิบเก้าเพิ่มขึ้น นะฮะแต่ว่าก็จะมีความสุขความปิติความปลาบปลื้มใจซ่อนอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นธาตุน้ำอันนี้จำไว้ว่าเราดีกับธาตุไม้ เป็นน้ำไม่กลัวดินปกติน้ำกลัวดินนะเขื่อนไงเขื่อนไปกั้นน้ำไงปิดบังน้ำนะครับแต่ว่าดวงของคุณไม่กลัวเลยนะครับนะเมื่อไหร่เจอธาตุดินนั้นถือว่ามีชื่อเสียง นะครับแล้วก็ธาตุไฟอีกตัวหนึ่งไม้ดินไฟนะฮะหกวันรวดเลยนะครับแม่ธาตุสิบตัวสิบวันเฮงหกวันเหมือนหมอมดเลยนะดูดีๆนะ ดูดีนะครับนะฉะนั้นเนี่ยวันนี้วันธาตุไฟก็ถือว่าดี นะเมื่อวานก็ดี สองวันข้างหน้าเป็นวันธาตุดินก็ถือว่าดีเหมือนกันนะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับเกิดสามสิบเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนวันที่นะครับ แน่นอนครับคนละคนก็ต้องเปลี่ยนวันที่ไปนะฮะสามสิบเดือนพฤษภาคมวันที่ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองเนี่ยไปตรงกับวันศุกร์นะฮะเวลาเกิดไม่รู้นะครับอยากเปลี่ยนไปทำการค้าบ้างดีไหม ผมก็บอกว่าเอาละผมว่าส่งมาใหม่ดีไหมนะครับเอาเอาเวลาเกิดมาด้วยนะครับเดี๋ยวไปตอบซีซัวแต่ยังไงโทรมาแล้วจะบอกให้นะครับโทรมาแล้วไหนๆโทรมาแล้วเนี่ยท่านธาตุทองนะ นะครับท่านเกิดวันแพะทอง ดีถีของท่านเป็นธาตุทองแต่ถ้าปรับดวงหรือขาดธาตุอะไรนั้นไม่รู้ขาดยามเกิด นะขาดยามเกิดนะแต่ถามว่าลักษณะท่านเป็นคนอย่างไรนั้นตอบได้เลยว่า ถ้าจะทำการค้า เริ่มต้นจากตัวเองเลยเนี่ยนะครับจะยากสักนิดนึง ยากนะเพราะว่าเราเอาวันแพะทองเนี่ยไปชั่งฮะ ชั่งชั่งในเกรดของมนุษย์เนี่ยนะครับมีมีสิบสองชั้นด้วยกันก็ได้จับหยีเซียงแซนะท่านอยู่ในตำแหน่งที่ว่ามันจะทำยากสักหน่อยนึงต้องพึ่งพาอุปถัมภ์นะครับพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่หรือองค์กรหลักๆอย่างนั้นทำการค้าได้เหมือนกันฮะในตำแหน่งอย่างนี้วันแพะทองเนี่ยเจอมาเยอะร่ำรวยก็เยอะแต่ขอเวลาเกิดเอาใหม่ดีไหมนะครับเอาละครับอีกท่านหนึ่งพอทันนะ อีกท่านหนึ่งทันนะครับนะครับผมเพราะว่า เอส เอ็ม เอส นั้นเยอะมากแล้วสำหรับนะครับสำหรับท่านที่ ที่จะโทรเข้ามานะครับศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม หก สองครับในช่วงที่สองเนี่ยโทรเข้ามาได้เลยนะ เอส เอ็ม เอส ก็เหมือนกันนะครับเราพิมพ์ เอส โอ นะครับเว้นวรรคแล้วก็ นะพิมพ์ด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเพศชายหญิงนะครับแล้วก็ส่งมาที่ สี่ หก สี่ สอง แปด แปด หก ครับช่วงนี้นะครับขออนุญาตท่านผู้ชมพักสักครู่ครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ